ทุกคนระวังค่ะ ระวังกระจกนะคะ
ไปเร็วไปเร็วหนีเร็วหนี
วันนี้เราจะพาทุกคนมาชม Jurassic World The Experience ที่เที่ยวระดับโลกแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพ สำหรับใครที่หลงใหลในโลกแห่งไดโนเสาร์ ต้องห้ามพลาดที่นี่เป็นอันขาด เริ่มต้นด้วยการต่อคิว เข้า park กันก่อน ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศคือสมจริงมาก ได้ feel ต้อนรับแบบ Jurassic World สุด ๆ
เดินตามมา เจดูนี่ป้ายขึ้นเรือ
ต่อแถวได้สักพักก็ได้เวลาขึ้นเรือไปเกาะอิสนาดูบากันจ้า พอขึ้นเรือมาต้องบอกเลยว่า เหมือนเราอ่ะกำลังนั่งเรือเดินสมุทรอยู่จริง ๆ จริง ๆ ตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศ ทั้งภาพเสียงและสัมผัส มันว้าวมาก
เฮ้ย
ระหว่างการเดินทางเจ้าหน้าที่ก็คอยให้ข้อมูลอย่างดี มีวิดีโอแนะนำเกี่ยวกับ park ทำให้เรารู้สึกเย็นแบบสุด
This is your ferry captain speaking. We're heading to Isla Nublar, the home of Jurassic World, where you'll see real dinosaurs and incredible attractions. You're lucky to be one of the last groups to visit the island today, but keep an eye on the sky. We may get some stormy weather that might make the adventure a bit more exciting.
The history of our planet is written in stone, written for all time in the earth below our feet. It tells the tale of an ancient era when dinosaurs ruled the world.
เฮ้ยมีปลาวาฬด้วย
Many have dreamed of visiting that world, witnessing the majesty and power of the largest, most awe-inspiring creatures to have ever lived.
เสียงไหม
That dream is now a reality here at Jurassic World.
โอ้มีฝนตกด้วย
The park is a technological marvel and a modern phenomenon. Sparing no expense, the Pasquale Global Corporation has created a world-class destination resort like no other, where humans coexist with dinosaurs in complete safety.
มีพายุเข้า แล้ว
We welcome you as our guests to step into a new reality over sixty-five million years in the making.
ระหว่างเดินทางก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ให้ได้ตื่นเต้นกันไปจ้า บอกเลยว่าแอบหวาดเสียวเอาเรื่อง
Relax, everyone. It's okay. It's just a humpback whale and poses no threat. It's nice and friendly and non-aggressive to humans. Millions of years ago, the seas were filled with all sizes of creatures, including the Mosasaurus. The Mosasaurus is almost twice as big as the whale we just saw, and much more aggressive and dangerous. Well, they've been extinct for millions of years. But lucky for us, the scientists at Jurassic World used D N A to recreate a Mosasaurus that you can see in the park,
อืม เราจะไป ถึงแล้ว เราจะไปถึงแล้ว ถึงแล้ว
safely secured in the Mosasaurus Lagoon. Well, you look at that. Well, looks like the storm has made for a beautiful sunset. And it looks like we are just about there. Ladies and gentlemen, prepare to dock.
และแล้วเราก็มาถึงจนได้ ประตูเปิดออกพร้อมให้เราออกไปยังเกาะแล้วจ้า
เข้ามาเราก็เจอกับทางเข้าแบบในหนัง สวยงามอลังการมาก แอบเห็นไดโนเสาร์ด้านในตัวใหญ่เว่อร์
โอเค
และเจ้านี่ก็คือ บราคิโอซอรัส ไดโนเสาร์ยักษ์ใหญ่ ใจดีในทุกภาค เดินต่อไปด้านบนจะมีหอคอยให้เราชมได้อย่างใกล้ชิด ถ่ายรูปได้อะไรได้ สมจริงสุดๆ จากนั้นก็ได้เวลาให้อาหาร ต้องบอกเลยว่าสมจริงมาก น้องค่อยๆ ก้มหัวลงมางับอาหารอย่างช้าๆ ราวกับในหนังเลยจ้า รอบๆ ก็จะมีน้องไดโนเสาร์ตัวน้อย ให้เราได้สัมผัสและฉากต่างๆ แบบในหนังไม่มีผิด
ไปไปต่อ
ไปกันต่อ โซนนี้ก็มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไม่แพ้กัน นี่คือเจ้าแองคิโลซอรัสที่ยืนเด่นเป็นสง่า จากตรงนี้เราต้องต่อคิวเพื่อเข้าชมเจ้าแรปเตอร์ตัวเด่นในเรื่อง และแล้วก็ถึงเวลาประตูเปิด ในนี้มีโชว์เจ้าบลูและเพื่อนๆแรปเตอร์มากันแบบครบๆ
เดลต้า บูหายไปไหนอะ หาไม่เจอ นู่นไปดูบูดิไปดูบูพาไปดูบู บูหายไปไหน นู่นมีเหลือแต่ในรูป
ว่าแต่เหมือนมีไดโนเสาร์หายไปไหนนะ
Alright everyone, now you see the one raptor is missing. ตอนนี้เราเห็นว่ามี raptor หนึ่งตัวหายไปนะคะเธอชื่อว่าบลูนั่นเองค่ะ This is the star of Jurassic World. เราจะพบกับน้องในสามสองหนึ่งบลู เอ้ยเอ้ยลูกยายหนูยายหนูใจเย็นใจเย็น ให้น้องหน่อยค่ะ เอาค่ะนี่คือน้องบลูนะคะเธอเป็นจากฝูงของ raptor เรานั่นเอง Alright everyone, now I need one volunteer to and เธออยากให้ทุกท่านค่ะมา train น้องค่ะ อ่ะใครใครให้น้องบลูได้ไหม ได้ไหมอ่าน้องน้องใช่ไหมอ่าโอเค ยืนถอยมาเป็นตัวที่ดุร้ายที่สุดในฝูงนะคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
น้องแอบมองเราแบบเป็นมิตรมากเลยจ้า แบล ต่อไปเราจะเข้าสู่การแสดงโชว์เจ้า Indominus Rex ไดโนเสาร์สุดโหดในเรื่องที่ถูกดัดแปลงให้น่ากลัวสุดขีด
นี่ค่ะสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอให้ทุกคนเข้ามาก่อน เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน Welcome to the observation deck. ยินดีต้อนรับนะคะสู่ observation deck ก็เป็นหอสังเกตการณ์อีกสักครู่ทุกท่านจะได้พบกับไดโนเสาร์ที่ได้รับการตัดแต่งพันธุกรรมที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ Soon you meet with the ultimate achievement in genetic engineering. Jurassic World ภูมิใจนำเสนอ Indominus Rex ค่ะ
Welcome to the Indominus Rex Observation Deck. The Indominus Rex is a marvel of modern science. Jurassic World scientists utilized the strength of a T-Rex, the smarts of a Velociraptor, and the size of a Gigantosaurus. Then added a few surprises. Camouflage from cuttlefish, heat regulation from tree frogs, and infrared vision from pit vipers, resulting in the most advanced and dangerous predator in existence. For your safety, please follow the guide's instructions, keeping a secure distance from the glass at all times. Jurassic World proudly presents the Indominus Rex.
โอเคค่ะทุกท่าน Everyone, you can turn around now. เชิญหันหลังกลับมาได้เลยค่ะ And now keep your eyes wide open. He could be anywhere. มองไว้นะคะ เขาสามารถออกมาจากตรงไหนก็ได้เลย
น้องเดินเข้ามาจ้องและทำให้เราตกใจเป็นระยะระยะทำเอาผู้ชมหวาดเสียวอยู่เรื่อยๆ
ทุกท่านอยู่ในความสงบก่อนนะคะ Everybody stay calm. It's okay. I have protocol for this. We'll be okay. Everything is under control. โอเคทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของทางเรานะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะโปรดอยู่ในความสงบก่อนนะคะ อุ้ยทุกคนระวังค่ะ ระวังกระจกนะคะ Security คะ ทาง security คะ ตอนนี้พาโนซอรัสเข้ามาใน observation deck ค่ะรบกวนส่ง A C U มาด้วยค่ะ เรามีแขกอยู่กับเราค่ะ I repeat ทาง security we have a Carnotaurus inside observation deck. Request any A C U help. We have guests over here.
Observation deck compromised. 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 Observation deck.
Compromised. Observation deck compromised.
แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นใน park เล่นเอาทุกคนแตกตื่น ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด บรรยากาศคือแอบน่ากลัวเพราะมันสมจริงมาก ทำเอาเด็กๆหน้าเหวอกันไปเลย
ไปไปทำแพ้ก่อนเร็ว
โอเคค่ะ ทางออกฉุกเฉินทางนี้ค่ะทุกท่านมาแล้วค่ะตามเจ้าหน้าที่ไปเลยค่ะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วตามเขาไปเร็วตามเลย
ตามทางไปเลยเร็วเข้าค่ะปลอดภัยแล้วทางนี้เลยค่ะ
ไปเร็ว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 
ตามทางไปเลยค่ะตามทางไปเลย ไม่ต้องห่วงค่ะเอ๊ะ
ไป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 
ตามทางไปเลยค่ะเจ้าหน้าที่รอรับ
และแล้วเราก็หนีออกมาได้
เฮ้ยมีตัวอะไรอยู่ตรงนี้ ไปเร็วไปเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
ได้เวลาหนีไปกันต่อ ระหว่างทางก็มีจุดสวยๆ
เจ เรามาถึงนี่แล้ว
เหมือนกลับไปยุค jurassicpark ที่เสื่อมโทรม
ท่าเรือไอ้ป้ายนี้ไง
มีไดโนเสาร์พันธุ์แปลกๆ ให้เราได้เห็นเรื่อยๆ ตลอดทางกันเลยจ้า
ไปเรือไปเรือไป ดูดิมีตัวอะไรเจ๊สำรวจดิ อะไรอ่ะอุ้ย เฮ้ยรถ Jurassic World ไอ้ Jurassic Park เจ อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ตัวนี้ก็มี MJ เฮ้ย ยิ้มหน่อย ไปไปต่อ ไปต่อเร็วเร็วต่อเร็ว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะไปดูนี่ เห็นปะ ไม่เห็นเหมือนกันอะไรก็ไม่รู้ อ๋อเดี๋ยวเราก็ได้เข้าไปเดี๋ยวเราก็ได้เข้าไป เฮ้ยนก เห็นวะ อ๋อ มีตัวอะไรเปล่า ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยตัวอะไร MJ ทำไมมันขยับได้อ่ะ เจมานี่นี่นี่ นี่ เฮ้ยกระป๋องนี้นี่
ให้ตัวนั้นมี
เออ ไปดูดิมันทำอะไรอยู่บนรถดูดิ ไป ไปต่อไปต่อ
จากนั้นพวกเราก็เข้ามาหลบภัยในห้องทดลองต้องบอกว่าพอทุกคนต้องมาหลบด้วยกัน
เฮ้ยมีคอมพิวเตอร์ทำงานด้วย
มันได้บรรยากาศเอาชีวิตรอดอีกแบบจ้า
เดี๋ยวไปดูนี่ โอ้ยตอนนี้ใน park พังหมดแล้ว ไปดูดิตรงนั้นมีอะไรตรงนั้นมีอะไรไปดูดิ นี่นี่นี่เข้านี่เข้านี่ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
ปกติเขาไม่อยู่ตรงนี้นะครับ Usually the gyrosphere is not here, but why is it here? Can you can you touch the screen and see if it's working? ลองลองแตะหน้าจอได้ไหมครับว่าเขาทำงานไหมครับ ไม่ทำเหรอครับ
อ๋อ gyrosphere จะไปตรงนี้เจ๊ เข้าไปดิเข้าไปดิ เข้าไปดูได้นะดูได้
ลองเข้าไปดูใกล้ๆให้หน่อยได้ไหมครับ
ดูปะ
หรือว่าข้างนอกเขามีอะไรที่ใช้งานได้ไหมตรงแถวนั้น
เดี๋ยวเราเข้าไปดู
ปกติเขาไม่อยู่ตรงนี้ ผมขอเช็คกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมนะครับ
เราเข้าไปดูดิมีอะไรไหมใกล้ๆปะ มีปะ ไม่มีหรอแล้วพี่เขาทำอะไรอ่ะ นู่นนู่นพี่พี่เขา เข้าได้แล้วไปได้มั้ง เดี๋ยวถ่ายได้นะนั่งตรงนี้นี่นี่หันมาหันมา
มีอะไรที่ใช้ได้ไหมครับ ไม่มีเลยเหรอ ไม่แน่ใจเกิดอะไรขึ้น Can someone help this?
ตัวอะไรโผล่มาได้เลย
เอ๊ะ
เฮ้ยทางนี้
พอออกมาก็เจอกับฉากพีคเล่นอกทุกคนแทบช็อก เพราะเจ้า T-Rex กำลังจะเล่นงานพวกเรา
ให้ช่วยเจปีหน่อย
ใครก็ได้ล่อให้หน่อยครับกรีดได้กรีดเลยนะครับล่อไว้ให้เลยล่อให้ผมหน่อย กรีดได้กรีดเลย
ไปเร็ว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 
You can escape right here. Alright, here for the mission. Watch out for the T-Rex.
ไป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 
ระวังด้วยนะครับ มันก็เปิดแล้ว
ไปเลย ออกมาเสร็จแล้วหมดแล้ว
สุดท้ายพวกเราก็หนีออกมาได้ และเจอกับโซนของที่ระลึก
มีของเก๋ๆสุดพรีเมียม ให้ช้อปปิ้งกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยจ้า
สนุกไหมครับ
โดยรวมต้องบอกว่าประทับใจมาก
ไดโนเสาร์ทุกตัวคือเหมือนจริงสุด
เจ้าหน้าที่แสดงได้อย่างดีและอินกับทุกสถานการณ์
ๆ ตื่นเต้นและสนุกมาก
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะจ๊ะ จากการเดินทางนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ถ้าอยากรู้ว่าของจริงเป็นยังไง ตามมากันได้ที่เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟร้อนท์เลยจ้า